วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายผ้าพระกฐินณพระอุโบสถวัดสุวรรณดารารามอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับวัดสุวรรณดารารามหรือวัดทองเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสังกัดมหานิกายสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาต่อมาในปี สองพันสามร้อยยี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ทั้งหมดเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่พระราชบิดาและพระราชมารดาโดยพระอุโบสถยังคงเอกลักษณ์แบบสมัยอยุธยาตอนปลายมีลักษณะคล้ายท้องเรือสำเภาหน้าบันพระอุโบสถสลักลายเป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑยุดนาคภายในพระอุโบสถมีลวดลายเขียนภาพเทพชุมนุมนิบาตชาดกสามพระชาติและภาพมารวิชัยมีแม่พระธรณียืนบีบมวยผมอยู่ตรงกลางซึ่งภาพจิตรกรรมฝาผนังทั้งหมดมีอายุราวสองร้อยปี ทั้งนี้วัดสุวรรณดารารามเป็นวัดที่ได้รับพระบรมราชูปถัมภ์จากพระมหากษัตริย์ทุกรัชกาลมาโดยตลอดจวบจนถึงปัจจุบันถือได้ว่าเป็นวัดประจำราชวงศ์จักรีปัจจุบันมีพระมหาเวชยันต์เวชยันโตเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสพระภิกษุจำพรรษาสิบเจ็ดรูป และก่อนกลับผู้แทนพระองค์ไปยังพระวิหารวัดสุวรรณดารารามโอกาสนี้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระประธานประจำพระวิหารซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำริดลงรักปิดทองประทับขัดสมาธิปางมารวิชัยมีซุ้มเรือนแก้วอย่างพระพุทธชินราชทำจากไม้สักจำหลักลายลงรักปิดทองล่องชาติภายในเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างยิ่ง